สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะกับสูงวัยใจเกินร้อย วันนี้เราก็จะมาสควอทสร้างกล้ามขา เพื่อมีผลต่อเนื่องในการลดพุงหรือว่าลดหน้าท้อง ซึ่งกล้ามขาเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่จะช่วยเผาผลาญไขมันในส่วนต่างๆได้ค่ะทุกคน เราก็จะมาสควอท3เซตค่ะวันนี้ แต่ว่าเราก็จะทำคลิปแค่เซตเดียว เซตละ 20 ครั้งค่ะในการสควอท ต้องสควอทให้ถูก ไม่งั้นเราก็จะปวดเข่าได้ ธรรมดาสวก็มีอาการปวดเข่าอยู่แล้วค่ะ ปลายเท้าของเราต้องเฉียงไปในทางเดียวกันกับเข่าค่ะ เรามาสควอทกันเลยค่ะ